สรุปตลาดหุ้น 1 นาที วันที่ 28 พฤษภาคม ปี 68 เซ็ตลบ 2 จุด ปิดที่ 1,160 จุด มูลค่าซื้อขาย 36,000 กว่าล้านบาท เป็นต่างชาติประเภทเดียวที่ซื้อสุทธิ 300 กว่าล้านบาท เมื่อคืนดัชนีหุ้นหลักของสหรัฐปิดบวกดี โดยตลาดมองบวกว่าการเจรจาการค้าของสหรัฐกับหลาย ๆ ประเทศมีความคืบหน้า นอกจากนี้สหรัฐจะมีตัวเลขเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง เช่น ดัชนีเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนพฤษภาคมปรับตัวดีขึ้น และคาดว่า GDP ไตรมาสที่ 2 ยังโตได้ 2.2% ครับ ส่วนวันนี้ตลาดหุ้นจีนและฮ่องกงปิดลบ โดยกลุ่มยานยนต์ยังถูกขายต่อ เนื่องจากยอดขายรถยนต์ไฟฟ้ากำลังชะลอตัวครับ สำหรับตลาดหุ้นไทยทั้งวันอยู่ในโซนบวก แต่ก่อนปิดตลาดโดนเทขายจนปิดลบ มีแรงขายทำกำไรหุ้น KBank Delta และ Advance กรณี KBank นะครับ เมื่อวาน Gulf ได้แบ่งขายหุ้น KBank ออกมาประมาณ 9 ล้านหุ้นทำให้เป็นปัจจัยลบให้ KBank ถูกขายอีกในวันนี้ครับ